สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราจะมีโอกาสได้ร้องเพลง สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันเราร้องเพลงถึงความรักมั่นคงของพระองค์ถึงความดีของพระองค์ เพราะในพระคำได้บอกว่าแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตาม ข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เรา เรามีโอกาสได้ร้องเพลง ถึงความดีของพระองค์ร่วมกัน
ข้ารักพระองค์ โอ้พระเมตตาไม่มีสิ้นสุด ทุกวันเวลา ข้าอาศัยอยู่ในพระหัตถ์ ตั้งแต่วินาทีที่ข้าตื่น จนข้าลงตัวลงนอน ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดี แสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมีอยู่ ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์
เมื่อข้าฟังคำ พระองค์ทรงนำข้าให้พ้นภัย ขึ้นไร้แสงไฟ พระองค์ทรงเคียงกายของข้า พระองค์ทรงเป็นพระบิดา ทรงเป็นสหายของข้า ข้าได้อยู่ในพระเมตตาพระองค์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดี แสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมีอยู่ ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์เราร้องเลยถึงความดีของพระองค์หมดทั้งชีวิต หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดี แสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมีอยู่ ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ เราถึงความดีของพระองค์ร่วมกัน ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป พยายามวางชีวิตให้เป็นตามพระทัยคือมอบให้ทุกสิ่ง ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไปความดีของพระองค์ ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป พยายามวางชีวิตให้เป็นตามพระทัยคือมอบให้ทุกสิ่ง ความดีของพระองค์จะตามจะทรงติดตามเราไป หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดี แสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมีอยู่ ข้าจะ ร้องถึงความดีของพระองค์หมดทั้งชีวิต หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดี แสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมีอยู่ ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ข้าจะร้อง ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ข้าจะร้อง ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์เราขอร้องข้าจะร้อง ข้าจะร้องถึงความดีของพระองค์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หมดทั้งชีวิตพระองค์ทรงดี แสนดี ทุกลมหายใจที่ยังคงมีอยู่ ข้าจะร้อง ถึงความดีของพระองค์ เอเมน ความดีความรักมั่นคงของพระองค์จะติดตามพวกเราทุกคนไป เพราะความดีความรักความเมตตาพระคุณของพระองค์นั้น ยิ่งใหญ่ ดังนั้นพระองค์ทรง คู่ควรในคำสรรเสริญเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และสูงสุด และทุกสิ่ง ทุกเสียงจะก้มกราบนมัสการแด่พระองค์เพียงผู้เดียว
ชอบธรรมทูตสวรรค์ ก้มกราบหน้าบัลลังก์ ผู้เป็นใหญ่ถอดวาง มงกุฎต่อหน้าพระองค์ และร้องสรรเสริญ
ผู้ชอบธรรมทูตสวรรค์ ก้มกราบหน้าบัลลังก์ ผู้เป็นใหญ่ถอดวาง มงกุฎต่อหน้าพระองค์แล้วร้องสรรเสริญพระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ ขอถวายพระสิริ ผู้ชอบธรรมทูตสวรรค์ ก้มกราบหน้าบัลลังก์ ผู้เป็นใหญ่ถอดวาง มงกุฎต่อหน้าพระองค์ แล้วร้องสรรเสริญพระองค์คู่ควรคำสรรเสริญเอเมนพระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ ขอถวายพระสิริพระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญพระนามของเพียงผู้เดียวทรงสมควรแก่การสรรเสริญ ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ขอถวายพระสิริ วันและคืนคืนและวันมอบกลิ่นหอมถวาย วันและคืนคืนและวันมอบกลิ่นหอมถวายวันและคืนคืนและวันมอบกลิ่นหอมถวายวันและคืนคืนและวันมอบกลิ่นหอมถวายวันและคืน วันและคืนคืนและวันมอบกลิ่นหอมถวาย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  พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ขอถวายพระสิริเราร้องสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันพระองค์คู่ควรคำสรรเสริญพระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ขอถวายพระสิริ ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ ขอถวายพระสิริ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่เราได้มีโอกาสนมัสการพระเจ้าด้วยกันผู้ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญและพระสิริเป็นของพระองค์นะคะ ในวันนี้นะคะอยากมีโอกาสได้ แบ่งปันพระคำของพระเจ้านะคะ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 23 นะคะ ถ้าพี่น้องสามารถเปิดพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันก็สามารถอ่านไปด้วยกันได้นะคะ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 บอกไว้ว่า พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้านะคะ และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจนะคะในพระธรรมตอนนี้นะคะเป็นตอนที่กษัตริย์ดาวิดเนี่ยได้ประพันธ์ขึ้นเป็นบทเพลงที่ยกย่องสรรเสริญพระเจ้าแล้วท่านก็ใช้ประสบการณ์ของตนเองในวัยหนุ่มในบทบาทของคนเลี้ยงแกะนะคะได้บรรยายถึงพระเจ้าในฐานะพระผู้เลี้ยงนะคะเรามาดูด้วยกันนะคะวันนี้ว่าเมื่อพระเจ้าทรงเป็นพระผู้เลี้ยงในชีวิตของเรานะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิตของเรานะคะเมื่อพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงในชีวิตของเราท่านพีบอกว่าเราจะไม่ขัดสนทั้งฝ่ายร่างกายและก็จิตวิญญาณ เมื่อพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงในชีวิตของเรา เราจะอยู่อย่างสงบสุข พระผู้เลี้ยงของเรารู้จักทุ่งหญ้าที่เขียวสดและริมน้ำอันสงบค่ะจะช่วยฟื้นฟูชีวิตและจิตวิญญาณของเราและเราก็จะพบความสดชื่นในยามที่เรารู้สึกอ่อนล้า และเราก็จะสามารถเดินไปในทางที่ถูกต้องได้เมื่อเราเดินตามพระผู้เลี้ยงของเราแบบก้าวต่อก้าวนะคะ เมื่อพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงในชีวิตของเราเราจะไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆแม้ในวันที่เราต้องเผชิญกับปัญหาที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตหรือว่าความยากลำบากที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตโรคภัยไข้เจ็บที่มาถึงชีวิตของเราความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเราหรือแม้กระทั่งความตาย มีเพียงพระเจ้าแห่งชีวิตเท่านั้นผู้เป็นพระผู้เลี้ยงของเราพระองค์นี้แหละที่จะสามารถสถิตอยู่ด้วยกับเราตลอดเวลานำเราเดินไปพร้อมๆกับเราจนถึงความปลอดภัยและในพระองค์นะคะเราจะได้รับการปลอบประโยนอยู่เสมอเมื่อพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงในชีวิตของเราเราจะพบสิ่งดีเสมอในชีวิตของเราค่ะเพราะว่าเราจะเห็นการจัดเตรียมของพระเจ้าการปกป้องของพระองค์ในชีวิตของเราในบางครั้งที่เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามีศัตรูมีสิ่งมากมายที่รายล้อมชีวิตของเราเต็มไปหมด แต่ในเวลานั้นเราเห็นพระเจ้าชัดเจนมากที่สุดในฐานะผู้เลี้ยงในชีวิตของเรานะคะและเรามั่นใจว่า ทั้งชีวิตของเราจะพบความดีงามและความรักมั่นคงของพระเจ้าแกะนะคะเป็นสัตว์ที่ดูแล้วอ่อนแอเนาะแต่ว่ามันก็ยังสามารถรอดชีวิตเราก็เติบโตได้นะเพราะว่าเขามีผู้เลี้ยงที่รักแล้วก็เมตตาแล้วก็เข้าใจแล้วคอยปกป้องดูแลชีวิตของพวกมันนะคะเราผู้เป็นมนุษย์ก็เช่นกันเราอ่อนแอไม่ต่างจากแกะเลยนะคะแต่เราสามารถรอดปลอดภัยได้เพราะว่าเรามีพระเจ้าผู้ทรงรักแล้วก็เมตตาชีวิตของเรา พระองค์เข้าใจแล้วก็พระองค์ทรงคอยช่วยเหลือปกป้องดูแลเอาใจใส่ชีวิตของเราเสมอเพราะว่าเราเป็นแกะและเราก็เป็นประชากรของพระเจ้านะคะพระเจ้าจะดูแลชีวิตของเราและเรามั่นใจว่าทั้งชีวิตของเราที่อยู่บนโลกใบนี้ตลอดทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราเราจะพบความรักและความดีงามของพระเจ้าเสมอไป นะคะอยากชวนเราที่จะอธิษฐานด้วยกันในวันนี้นะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เลี้ยง พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดูแล และพระองค์ไม่เคยละสายตาของพระองค์จากชีวิตของเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงทนุถนอมในทุกก้าวเดินให้เราติดตามพระองค์ขอพระเจ้าช่วยค่ะที่สายตาของเราที่จะจดจ่ออยู่ที่พระพักตร์ของพระเจ้าเดินตามพระองค์พระเจ้าเราจะเห็นว่าการมีพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงในชีวิตของเรา มันดีมากๆเลยจริงๆขอบคุณพระองค์ค่ะขอสรรเสริญพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน